เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือ คือตอนแรกเราจะมาแล้วมันจะเป็นหน้าเดชบอร์ดแบบนี้ใช่ไหมให้เรากดไปที่วิดีโอข้างๆค่ะ ทางซ้ายมือกดไปที่วิดีโอนะคะ แล้วพวกเราก็ พวกเราก็เลือกวิดีโอที่เราจะใส่เลยค่ะ อย่างเช่น อืมเอาอะไรดี เอาช้อปปิ้งออนไลน์แล้วกันนะคะ อันนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วเราก็นี่ ทุกคนจะเห็นทางด้านขวานะคะ จะมีคำว่าการ์ด แล้วก็กดเลยค่ะ แล้วก็รอแป๊บนึงนะคะทุกคน แล้วก็รอฮัลโหลเนาะ อันนี้คือปิดเสียงนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ การเพิ่มการ์ด แต่ว่าเรามาตั้งกันก่อนดีกว่าว่าเราจะให้มันมาตอนไหน เราจะให้มันมาตอน สามสิบ วิแล้วกันนะคะทุกคน สามสิบ วิตรงเลยนะ โอเค กดเพิ่มการ์ดค่ะ กด เราจะเลือกเป็นเอ่อวิดีโอและ playlist นะคะทุกคน playlist กดสร้างค่ะ แล้วก็เลือกวิดีโอต่างๆที่ทุกคนจะเอาลง หรือว่าถ้ามันไม่มีนะคะให้ทุกคนไป copy link นะคะ แล้วมาวางตรงตรงนี้นะคะ แต่เราจะเลือกเป็น playlist เลือก playlist ก็ได้นะเราจะเอาอันนี้นะคะ สั่งสินค้าออนไลน์เนาะ กดสร้างการ์ดเลยค่ะ ง่ายมากๆทุกคน โอเค มันก็จะขึ้นมา เดี๋ยวเราลองดูในนี้ไหมคะ เผื่อมันมี ตึ๊บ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  นี่ค่ะทุกคนขึ้นมาแล้วนี่นะคะตัว ไอ เยี่ยมยอด ตบมือ เย้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น หรือว่าจะไปดูใน YouTube ก่อนก็ได้ ดูใน YouTube ก็ได้นะนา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 โอเคไหนนะ คลิปที่เราได้สร้างไป <coughs> ช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ไหมโอเค ช้อปปิ้งออนไลน์อยู่ไหน ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เลื่อนไปที่ ค่ะ ที่แป๊บ โอเค นี่ค่ะทุกคนขึ้นแล้ว แล้วเราก็กดเข้าไปตรงนี้ก็จะให้เราเลือกนะคะ นะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็แค่นี้นะคะ โอเค งั้นจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Kawisara Station ด้วย กดปุ่มแดงๆด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย